คราวนี้เราก็มาเพิ่มเติมนะของคำถามที่สองอีกว่าอาจจะตอบได้ไม่ครบถ้วน คำว่าขอสอบถามเกี่ยวกับปิติในฌานมีลักษณะอย่างไรและปิติที่เกิด จากเหตุใดและมีประโยชน์อย่างไร ปิติในฌานมีลักษณะยังไงอย่างที่ว่าก็เข้าถึงระดับที่เรียกว่า อัปปนาสมาธิก็เป็นผรณาปิติพอเข้าเราเจริญสติดูความรู้สึกที่ลมกระทบหรือว่าเราดูเข้าใจเต้นเนี่ยจนกระทั่ง มันเต็มแล้วเต็มแล้วมันก็เหมือนกับว่าแน่นเครียดเครียดแล้วบางทียังฟุ้งซ่านอยู่เราก็ดูต่อไปจนกระทั่งมันเต็ม ทรงตัว นะอย่าดูให้มันเลยส่วนอย่าให้มันล้นเดี๋ยวจะวิปลาส นะพอมันเครียดมากๆเข้าเราก็ทำไปเรื่อยๆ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 ดูให้ชัดเจนต่อเนื่องจนกระทั่งมันเต็มพอมันเต็มแล้วมันจะเกิดยิบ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 ตามเนื้อตามตัวนี่ลักษณะของปิติในฌาน เป็นผรณาปิติ เกิดจากการที่เราเจริญสติสมาธินั่นเอง เจริญสติจึงได้สมาธิ นะเพราะเราฝึกจิตไง แล้วถึงเราดูลมหายใจเราดูที่รูปเนี่ยนะ จิตมันก็อยู่ที่รูปสติเราอยู่กับลมหายใจมันก็ได้จิตขึ้นมา แต่เราเจริญอยู่ในฐานใจเต้นก็เป็นส่วนของร่างกายแทนที่จะเป็นธาตุลมก็กลายกลายเป็นธาตุดิน <laughs> ดูที่ใจเต้นเนี่ย พออารมณ์เราละเอียดเราเห็นเนี่ย นะมันก็ แล้วก็ทรงประคองอารมณ์เจริญสติต่อไปต้องมีสตินะ สติสติมันถ้าเราต่อเนื่องมากๆกับสมาธิมันก็เพิ่มกำลังสติพละเป็นสมาธิพละ เพราะฉะนั้น เมื่อสมาธิมันถึงระดับฌานปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นความยิบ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 ตามเนื้อตามตัวเนี่ยเกิดจากการที่เราเจริญสตินั่นเอง และเกิดสมาธิ ถามว่าเกิดจากเหตุใดก็เกิดจากการเราเจริญสติ เป็นปิติในฌาน สมาธิก็บอกแล้วเนี่ยมันมีหลายประเภทแต่ถ้าเรามาเน้นถึงสมาธิในพุทธศาสนาสมาธิในตัว ถ้าเราเพ่งเพ่งสมาธิภายนอกมากๆเนี่ยเรานั่นเราต้องดึงกลับมาหาตัวในภายหลังให้ได้จนกระทั่งมันดับแล้วจนกระทั่งมันปล่อยวางหรือจนกระทั่งเข้าสมาธิในตัวให้สูงขึ้นไป ถ้าจะเจริญหนักในด้านฌานนะ แต่ถ้าเราไม่ได้เจริญหนักด้านฌานหลังจากที่เราปล่อยอารมณ์ไปภายนอกมากจากหน้าคอมพิวเตอร์มาเราดึงกลับมาจนกระทั่งมันดับแล้วมันผ่อนคลายแล้ว แล้วเราเจริญสติได้ตรงสัมมัญญะไปเรื่อยๆในอารมณ์สบายๆในอิริยาบถสบายๆแต่ถ้าเราต้องการทำกำลังสมาธิ เก็บไว้ในตัวให้มากๆ เพราะนั้นเราต้องเจริญเป็นจุดอยู่ภายในดูความรู้สึกที่ลงกระทบหรือดูใจเต้นให้สูงขึ้นไปให้ละเอียดเข้าไปให้ชัดเจนต่อเนื่องเข้าไปจนกระทั่งมันแน่นเครียดเต็มแน่นเครียดเต็ม เข้าถึงระดับปีติ ยิบยิบยิบตามเนื้อตามตัวเนี่ยมันจะรักษากายรักษาจิตของเราได้อย่างดีมีพละกำลัง ต่อไปอีก อันนั้นการที่เราฟุ้งซ่านเนี่ยเนื่องจากที่เราใช้ ใช้สติสมาธิเนี่ยภายนอกเนี่ยเกินกำลังของเรา มันก็เลย คล้ายๆว่า มันก็มาเป็นสัญญาเจตสิกห่อหุ้ม เพราะฉะนั้นเราจะต้องทลายจุดนี้ออก หรือไม่งั้นข่มมันให้ได้ด้วยการเจริญสติสมาธิให้สูงขึ้นไปอีก ถ้ามีวิปัสสนามันจะปล่อยวางได้ มีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์ที่ถึงเราปล่อยออกไปข้างนอกมากๆเนี่ยเราหมดกำลังใจ นะ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลย ใจเราหมดกำลังเพราะเราปล่อยไปมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราน้อมสติเข้าหาตัวมากๆแล้วจนกระทั่งมันเต็มได้เนี่ยมันจะมีพละกำลังดีไม่ดี เหมือนข้าพเจ้าสมัยก่อนนี่ยังเป็นพระที่พรรษายังน้อยๆแต่พอรู้จักธรรมะบ้างแล้วเนี่ยนะ พอไปแสดงธรรมเนี่ยเราอยู่ที่อุตรดิตถ์ไปแสดงธรรมที่จังหวัดอ่างทอง หรือไปงานเขาเนี่ย พอกลับมาปุ๊บเนี่ยมาถึงอุตรดิตถ์เนี่ยถึงวัดนี่ประมาณตีหนึ่งตีสองเราจะเข้าสมาธิต่อตอนนั้นกำลังจิตของเรายังยังดีอยู่ นะกำลังกายเรายังแข็งแรงอยู่ พอเราเจริญสติได้ประมาณสัก อาจจะสามสิบนาทีถึงชั่วโมงปุ๊บเราสามารถ นะทำงานต่อได้เลย นะแทบจะไม่ต้องพักผ่อนเลย นะมีประโยชน์มาก นะในการที่เราจะดำเนินชีวิตประจำวันของเรา แต่ถ้าอายุมามากมากมากแล้วเนี่ยเราปล่อยอารมณ์มากไปก็จะดึงกลับเนี่ยโอ้โหถ้า สภาพร่างกายเราไม่ถึงนะก็ คล้ายๆว่าก็ต้องใช้เวลาหน่อย